นี่มีปัญหาเรื่องของมดลูกอักเสบกับท่อปัสสาวะอักเสบแล้วก็เป็นโรคกระเพาะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่าทำงานอั้นปัสสาวะบ่อย
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะทำงานอะไรฮะ
อ่า สมัยก่อนเป็นอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมอะค่ะทำงานคือเป็นคนที่ทำงานไปตั้งแต่เช้าแล้วถึงเย็นก็
ครับ อืม
ทำงานอย่างเดียวบางทีข้าวก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ
อืม
ก็ลืมคนที่รักงานมากทุ่มเทให้กับงาน
ทุ่มเทให้กับงาน
ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วอาการมันเป็นยังไงครับ
ก็ ท้องเป็นกระเพาะท้องอืดนะคะเริ่มแรกก่อนคือกระเพาะค่ะท้องอืด
อืม อืม
แล้วก็อักเสบอักเสบในกระเพาะ
อืม ครับ
ก็ก็พาไปไปหาหมอก็หมอก็ให้ยามาทานอย่างเดียว
ครับ
ก็พอ ประมาณสักสิบ สิบปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ
อ๋อก็กระกระเพาะเรื้อรัง
ค่ะกระเพาะเรื้อรัง
อ่าฮะ เสร็จแล้วเรามาทราบได้ไงครับว่ามีมดลูก
อ๋อเพิ่งมาตรวจได้ประมาณสัก เอ่อปีที่แล้วนะคะ
เอ่อปีที่แล้วไปตรวจเพราะ
เพราะว่าเป็นมันรู้สึก ปัสสาวะมันเจ็บค่ะเจ็บแล้วก็ปัสสาวะอักเสบอะค่ะ
อืมเวลาปัสสาวะแล้วจะปวด
ปัสสาวะขัด ค่ะปวดขัด
ขัด อ่าฮะ
แล้วก็ไปตรวจไปหาคุณหมอ
แล้วก็ไปหาคุณหมอ คุณหมอตรวจแล้วสันนิษฐานว่าวินิจฉัยว่า
สองกล้องแล้วค่ะ
อืม
เป็นเนื้องอก
มีเนื้องอก
ท่อปัสสาวะค่ะ
ที่ท่อปัสสาวะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยที่ทำให้อักเสบ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่ออาการนี้มันจะเกิดจากอะไรครับอาจารย์มีสาเหตุไหมฮะ
คือฟังแล้วกำลังงงๆอยู่มีทั้งมดลูกอักเสบ ท่อปัสสาวะอักเสบมีเนื้องอกในท่อปัสสาวะ
อักเสบ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คือโดยปกติถ้าเรากลั้นปัสสาวะบ่อยๆเนี่ย
ครับ
เนื่องจากท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยมันจะสั้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเชื้อเนี่ยจะเข้าไปง่าย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายเนาะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยช่องที่ถ่ายปัสสาวะกับช่องคลอดเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อที่ กระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะงั้นโอกาสที่จะติด
อืม ลามไป
ลามไปที่ช่องคลอดมันก็มีเหมือนกัน
อ่ะ โอ้
นะคะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
อ่า
นะคะ
ฮะซึ่งสันนิษฐานได้พอจะสันนิษฐานได้
สันนิษฐานเอาแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะคุณหมอว่าเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้วยังไงฮะคุณหมอจะต้องแนะนำว่าให้รักษาด้วยวิธียังไงฮะ
ค่ะ เอ่อ ตอนแรกไปหาโรงพยาบาลเขาก็ให้ยามาทานนะคะแต่พอมาทานได้สักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่หายอะค่ะก็ยังปวดมากก็เลยไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ
อืม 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 อืม
ก็ทางโรงพยาบาลนั้นเขาก็ส่องกล้องไปดูแล้วก็เลยตัดออกค่ะ
อ๋อส่องกล้องเข้าไปตัด
ตัดออก ค่ะ
ตัดเนื้องอกทิ้ง
ค่ะ
อ่าฮะแล้วดีขึ้นไหมครับ
ก็ให้ยามาทานแต่ก็ยังอักเสบยังปวดอยู่อะค่ะ
ยังปวดอยู่
ค่ะยังปวดอยู่ก็รักษาอยู่
อ่าแล้วแล้วยังไงฮะจะรักษายังไงต่อฮะ
ก็ก็ต้องทานยาค่ะทานยามาตลอดแล้วพอไปตรวจอีกทีก็เป็นเนื้องอก
อืม
เอ่อที่มดลูกอะค่ะ
อ่าอีกขึ้นมาอีกอ่า
ค่ะ
ก็มีสองจุดเลย
ค่ะสองจุดเลย
แล้วก็ต้องตัดอีกไหม
ค่ะตัดค่ะตัด
คุณหมอก็แนะนำให้ตัดอีกแล้วตัดหรือยังครับ
ค่ะตัด ตัดแล้วค่ะตัดแล้ว
ตัดแล้ว และยังไงต่อครับ
ก็พอตัดแล้วก็
ดีขึ้นไหม
คือไปไหนไม่ได้ก็ก็ยังอักเสบอยู่ค่ะยังปวดอยู่ค่ะขยับไม่ได้ทำงานหนักก็ไม่ได้ก็อยู่ที่บ้านนะคะรักษาอยู่ที่บ้าน
เหมือนจะยังไม่หมดหรือเปล่าฮะ เพราะยังปวดยังอักเสบอยู่เลยอาจารย์
ยังปวดค่ะ
คงไม่ใช่ค่ะถ้าหมอตัดออกแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีอาการอักเสบ
อืม
เพราะว่ามันเรื้อรังมานานใช่
อันนี้หลังสุดที่ผ่าตัด
ค่ะหลังสุดที่ผ่าตัดนะคะ
ไหมฮะ
กี่เดือนมาแล้วฮะ
ก็ ตั้งแต่เดือน คือรักษามาเป็น
สุดท้ายที่ตัดเนื้องอกฮะ
สุดท้ายที่ตัดเนื้องอกเดือนมิถุนาค่ะ
โอ้ก็เกือบหกเดือนแล้วนะอาจารย์
ค่ะประมาณห้าเดือนแต่การผ่าตัดช่องท้องเนี่ยมันไม่ได้หายเร็วหรอกแผล
ค่ะ
อ๋อ
อะไรก็ตามที่มันมีแผลอยู่มันก็จะมีแป๊บแป๊บขึ้นมาเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อื
แล้วเจ็บช่องท้องเนี่ยสองที่
ม ก็คือยังมีอาการเจ็บม
ค่ะเจ็บอยู่
ีอาการทำงานไม่ได้
เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยมากค่ะเหนื่อย
เหนื่อย เอาแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่า BIM ช่วยได้ฮะ
ไม่มีใครบอกค่ะดูทีวีอะค่ะนั่งกดกดดูทีวีค่ะ
ออกมาดูทีวีเอา ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปทำงาน
ค่ะไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปไหนค่ะกดดูทีวีอะค่ะ
อ่านั่งดูทีวีอ่าเสร็จแล้วมาเจอใครเจอผมเจออาจารย์พิเชษฐ์
เจอเจอคุณกับ
มีคนหน้าตาคล้ายๆผมนะฮะ
เจอ เอ่อค่ะใช่คุณกับ
<laughs>
กับด็อกเตอร์เสรีอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ่าฮะ
ใช่ ค่ะ
เออนั่นน้องชายผมฮะ
<laughs> ก็กดก็เอ๊ะเห็นว่าก็เลยหยุดดูอะค่ะหยุดดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงเพื่อนเข้ามารับไปรีไป
ครับ
ทำเสริมสวยอะค่ะไปสระผม
อืม
ตอนนั้นขับรถไม่ได้อะค่ะขับรถไม่ได้
อืมอืม
ก็เลยไปที่ร้านของคุณอ้อค่ะ
อ่าฮะ
ก็ไปเจอ BIM ก็ตั้งไว้ที่ร้านนะคะ
ครับ
ว่าเอ้ยอันนี้ที่เราเห็นในทีวี
อืมนี่แหละผมบอกอาจารย์แล้วว่าต้องไปร้านเสริมสวยเนี่ย
<laughs> พอเห็นที่ทีวีว่าใช่
คือป่วยยังไงก็ต้องสวยอ่ะ
ไปดูที่เห็นมาก็เลยถามคุณอ้อว่าใช่อะ BIM ที่ออกโทรทัศน์หรือเปล่าเขาบอกใช่ค่ะก็เลยสั่งสั่งซื้อเขาอะค่ะ
อ่าอ่า สีอะไรทานสีอะไร
สีเขียวค่ะ
ทานสีเขียวทานกี่เม็ดยังไงเขาบอกแนะนำยังไงฮะ
เขาไม่ได้แนะนำมาค่ะก็ซื้อมาทานเองดูใน
อ่าฮะ
ดูในฉลากอะค่ะดูในนั้น
อืม แล้วเริ่มทานยังไงคุณคุณชาพุทธทานยังไงฮะ
ก็ คืออยากให้หายเร็วๆอะค่ะก็เลยทานสอง
ครับ
เช้าสอง กลางวันสอง ตอนก่อนนอนสอง
ก่อนนอนสองอ่า
ค่ะ
แล้ว
<laughs> ก็ทานเสร็จไปหนึ่งกระปุกก็รู้สึกมีแรงดี
อืม หนึ่งกระปุกก็สักประมาณเกือบ
อาทิตย์อะค่ะเป็นอาทิตย์
สองอาทิตย์
ค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกดีขึ้นก็เลยไปสั่งเขามา
รู้สึกดีขึ้นเลยเหรอ
ก็เลย ค่ะดีขึ้น
ดีดียังไงฮะหมายถึงมี
ไม่เหนื่อยอะค่ะไม่เหนื่อยมีแรงอะค่ะ
มีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ
อาการเจ็บ
การเจ็บก็ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเจ็บหายพอ หลังจากสองกระปุกก็กระเพาะหายไปแล้วหายไปแล้ว
อาการเจ็บกระเพาะหายไปนะฮะแต่กระเพาะยังอยู่นะ
อาการที่เจ็บ หายไปหมดเลยค่ะ <laughs>
เอออาการเจ็บหายไป
ค่ะเจ็บหายหายแล้วเอ๊ะหายได้ยังไงงงมาก
ไอการที่ เหนื่อยเมื่อยเมื่อยไม่มี
ไม่มีค่ะตอนนี้ออกไปข้างนอกสวนตัดต้นมงต้นไม้ได้ค่ะได้ขับรถได้ค่ะแต่ก่อนขยับขับแล้ว
เดินได้เลย เออ ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ค่ะ ก็
BIM ทำอะไรฮะอาจารย์ครับ <laughs> เพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากจากสิ่งที่คุณหมอรักษาหายไปแล้วถูกไหมฮะแต่ยังมีอาการเจ็บมีความเมื่อยล้า
คือคือที่เจ็บแป๊บๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออย่าลืมว่ามันมีรอยผ่าตัดอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาผ่ารอยผ่าตัดเนี่ยมันก็คือแผลที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองมันก็สร้างเป็นเหมือน แผลเป็นขึ้นมาข้างในซึ่งแผลเป็นตัวนี้มันจะมันจะ
ค่ะ
การทำงานของมันมันจะไม่ยืดหดตามตามเนื้อปกติ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราขยับหรืออะไรสักอย่างเนี่
การเคลื่อนตัว
ค่ะใช่มัน
ยเออ มันก็จะแป๊บแป๊บขึ้นมาได้อันเนี้ยมันเป็นไปได้เพราะว่าเส้นประสาทมันมีมันก็รับรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ก็ไปถามคุณหมอว่าขับรถได้หรือยังคะถามว่าบอกถ้ายังเจ็บอยู่ยังไม่ต้องขับ
อ่า ค่ะ
ก็เลยไปไหนไม่ได้ไม่มีแขนมีขา
เพราะว่ามันมัน คือคือการขับรถนี่เราจะต้องเกร็งหน้าท้องถูกไหม
ค่ะใช่
อืม
เกร็งเกือบทั้งตัวละ
อ่า
ซึ่งอันนี้มันก็อาจจะทำให้เกิดการกระทบแล้วก็เจ็บขึ้นมาได้
ค่ะ
ครับ
กระเพาะอาหารเนี่ยอาจารย์พิเชษตอบก็แล้วกัน
ก็ตอบไปแล้วนะก็คือว่า
อ่า
อาการอักเสบนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาการอักเสบมันก็หายนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจาก ไอ้ ที เอช หนึ่ง T-reg ที่มันสร้างขึ้นมาก็ไป
อืม
ค่ะ
กด ที เอช สองต้นเหตุของการอาการอักเสบ
ครับ
ง่ายๆสบายๆครับ
ครับโรคกระเพาะก็หายไป
ค่ะอ่า
นะครับทุกวันนี้เดินเหินได้ตามปกติ
ได้ขับรถได้ไกลแล้วค่ะ
ไม่ต้องใช้แฟนขับแล้ว
อ๋อไม่มีแฟนค่ะตอนนี้
<laughs> ไม่กำลังจะบอกว่าตอนแรกที่ขับรถไม่ได้ก็ให้แฟนขับซะหาแฟนขับซะ
เพื่อนค่ะแฟนไม่อยู่ค่ะ
<laughs> อ่ะก็ทุกวันนี้ปกติดี
ค่ะปกติดีค่ะ
ก็ทานวันละ
ตอนนี้ลดแล้วค่ะ
ลดปริมาณลง
ค่ะลดลงแล้วค่ะ
นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ